แม่ตอบแล้ว ไอซ์ ปรีชญาลูกเป็นอะไรหามส่งไอซียูต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ เมื่อเวลา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบนาทีวันที่ สี่ กรกฎาคม หกสิบหก ได้รับแจ้งจากคุณแม่บังอรคุณแม่ของนางเอกสาว ไอซ์ ปรีชญาว่าเมื่อช่วงเย็นขึ้นไปพบลูกสาวนอนหมดสติอยู่ภายในห้องนอน รีบสำรวจตามตัวลูกสาวพบว่าชีพจรเต้นอ่อนเรียกไม่รู้สึกตัว จึงรีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาลเป็นการด่วน เมื่อไปถึงโรงพยาบาลแพทย์รีบนำตัวนางเอกสาวเข้าห้อง ไอซียู โดยแม่เห็นว่าไอต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ คุณแม่บังอรเผยกับนายเอนเตอร์เทนด้วยน้ำเสียงสั่นเครือว่า ก่อนทีมกู้ภัยจะไปถึงบ้าน ได้สำรวจภายในห้องนอนของไอว่าลูกสาวกินอะไรเข้าไปหรือเกิดอะไรขึ้น แต่ก็ไม่พบสิ่งผิดปกติใดๆ จึงหวังว่าเป็นการหมดสติเพราะอ่อนเพลีย เนื่องจากไม่ได้กินข้าวและนอนไม่หลับพักผ่อนไม่เพียงพอเท่านั้น หากมีความคืบหน้าอาการของไอซ์ ปรีชญาจะรายงานให้ทราบอีกครั้ง เปิดตัวความรักครั้งใหม่ไปหมาดๆ สำหรับนางเอกสาว ไอซ์ ปรีชญา ที่เปิดตัวคบหากับแฟนหนุ่มหล่อ สเตฟาน อิสเลอร์ พร้อมมีโมเมนต์หวานๆมาเสิร์ฟให้แฟนคลับได้ติดตามตลอด แต่ล่าสุดก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับความสัมพันธ์ของทั้งคู่หรือไม่ หลังสาวไอซ์โพสต์ภาพจอดำลง ไอ จี Story และภาพกระปุกแคปซูลใบบัวบก พร้อมเขียนแคปชั่นสั้นๆว่า แก้ช้ำ และอีโมจิหัวใจสีขาว นอกจากนี้ยังพบว่าสาวไอซ์ได้ unfollow อินสตาแกรมของสเตฟานไปเรียบร้อยแล้ว แถมรูปคู่ยังหายเกลี้ยง ซึ่งไม่รู้ว่าเจ้าตัวลบออกหรือแค่ซ่อนไว้ ยิ่งทำให้หลายคนจับตามองว่าหรือรักจะเริ่มขมแล้ว ทั้งๆที่เพิ่งเปิดตัวกันไป และอีกด้านมองว่าหรือทั้งคู่จะแค่งอนกันเฉยๆ ก่อนที่ล่าสุด สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คุณแม่ของสาวไอซ์ ปรีชญาก็ออกมาชี้แจงถึงเรื่องนี้ผ่านทางรายการ ตกมันบันเทิงว่า ตอนนี้น้องเครียดเรื่องยาไซยาไนด์ เพราะกรมโรงงานจะฟ้อง ซึ่งทางทนายก็แนะนำว่าไม่ต้องรอหมายเรียก ให้นำเอกสารไปยื่นที่กรมเลย ถ้าเราจบที่กรมได้เราก็ไม่ต้องขึ้นศาล อีกทั้งน้องยังโดนแคนเซิลงานเพราะทางลูกค้าอยากให้เคลียร์เรื่องยาจบไปก่อน ละครที่ถ่ายก็ถูกเลื่อน on air ทำให้เขา fail นอกจากนี้น้องยังมีปัญหากับพี่สาวของผู้จัดการที่เสียชีวิตไปด้วย เพราะเขาไม่ยอมหยุด น้องโดนหลายทิศมาก จนทำให้เขาบอกว่าหมดแรงแล้ว แม่ของสาวไอซ์ยังยอมรับลูกสาวและแฟนหนุ่มกำลังมีปัญหากันจริง เพราะความที่น้องเป็นซึมเศร้าด้วย พอเกิดภาวะแบบนี้มันก็กดดันเขามาก ตอนนี้เขาไม่กินข้าว กินได้น้อยมาก นอนไม่ได้มีสะดุ้งตลอด ตื่นมาก็ร้องไห้ ไม่รู้จะไปยังไงต่อกับชีวิต แม่ก็ได้แต่บอกว่าแม่อยู่ตรงนี้มีอะไรก็ให้บอก ตอนนี้อาจจะยังหาทางออกไม่เจอแต่ขอให้ลูกเข้มแข็ง ซึ่งเขาก็มีทานยาคลายเครียดกับลดความวิตกกังวลอยู่